ตลาดหนอง
ไข่ตุ๋นมานี่มา
อำเภอนาเชือกแล้วก็ตลาด
จับมือหน่อย จับมือหน่อยมา จับมือ ขอมือ ขอมือ
ใหญ่พี่น้อง
ขอมือ ขอมือ ขอมือ
เหมือนเดิมครับผม
ขอมือ ขอมือ
ฝากกลุ่มง่วงเหมือนเดิมครับ
มา ขอมือหน่อยมาเร็ว
กรนะครับ
ไข่ตุ๋นขอมือหน่อย ขอ ขอมือ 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 shake hand shake hand เร็ว
ฟรีเก็บ เงินปลายทางทั่วไทยนะครับก่อนอื่นก็
เอามา shake hand กันนะ ขอมือหน่อยขอมือหน่อยนี่
ข่าว
ขอมือหน่อยอ่ะมามาขอมือ
ข่าวดีนะพี่น้องข่าวดีสำหรับเกษตรกรคนเลี้ยงงัวทุกคนนะครับก็คือ
ขอมือ ขอมือหน่อยเอ อ ข้างนี้ ข้างนี้ เอ้
คือ
ย ไข่ตุ๋นคนเก่งเลย
ตามข่าวคือ
ไข่ตุ๋น ตุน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 
มีแนวโน้มนะพี่น้องแนวโน้มอ่า
ไข่ตุ๋น
จีนครับพี่น้องจีนในไฟเขียวมีการนำเข้างัวไทย
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไข่ตุ๋นลุกขึ้น
ประมาณเก้าแสนตัวนะครับพี่น้องข่าวล่าสุดเมื่อสองสามมื้อที่แล้วพี่น้องมาอัปเดตพี่น้องฟัง
ไปแล้วไปแล้วมาขอมือขอมือ ขอมือหน่อยมา ขอมือหน่อยเร็ว ขอมือหน่อยเร็ว
ก็คือสืบเนื่องมาจากอ่า
เอาขอมือหน่อย ขอมือหน่อยมามามา
นายกรัฐมนตรีพี่น้องแล้วก็
มาขอมือหน่อยเร็วเร็ว
อ่าการชาติไทยครับไปเจรจากับจีน
ขอมือหน่อยเร็ว ขอมือหน่อย
มีการพูดคุย
เอา shake hand shake hand
เจรจากันแล้วก็ หลังจากนั้นก็บริษัท บริษัทไทยพี่น้องบริษัทจีนของรัฐบาลวันที่